พระเอกหนุ่มซุปตาขวัญใจคนทั่วประเทศอย่างเจมส์จิรายุตั้งศรีสุขซุ่มซ้อมวิ่งเตรียมโชว์พลังอวดความฟิตพิชิตใจแฟนๆ ในงานเดินวิ่งมินิมาราธอนการกุศลแห่งปี ttb ธนชาตประกันภัยพาร์ครัน 2025 ที่ปีนี้มาพร้อมภารกิจแสนอบอุ่น ในธีม Run for Change เส้นชัยแห่งการให้ไม่มีสิ้นสุด เปลี่ยนให้ทุกก้าววิ่งไม่ได้จบที่เส้นชัย แต่ช่วยส่งต่อโอกาสให้น้องๆ ได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งงานนี้บอกเลยว่าเจมส์จิลงทุนซุ่มฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ เพื่อน้องๆ และแฟนคลับทุกคนอย่างแน่นอนครับ
ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับ ttb ธนชาตประกันภัยพาร์ครัน 2025 นะครับก็เป็นโครงการดีๆ ที่จะช่วยส่งต่อทั้งสุขภาพของเราเองนะครับผมแล้วก็ส่งต่อไปถึงน้องๆครับเพราะว่าเราจะ ร่วมบริจาคกับ <coughs> โรงพยาบาลนะครับผมแล้วก็ ช่วยเหลือเรื่องน้องๆแต่ว่า <coughs> การคือค่าสมัครไม่แบบไม่หักค่าใช้จ่ายเลยครับ100%เราก็จะมอบให้กับ มูลนิธิแล้วก็โรงพยาบาลทั้งหมดเลย
ค่ะปกติแล้วพี่เจมส์จิเป็นคนวิ่งอยู่แล้วไหมคะ
เป็นคนวิ่งอยู่แล้วเป็นคนวิ่งอยู่แล้วเป็นคนชอบวิ่ง
อยากให้แนะนำแบบคนที่ไม่เคยแบบวิ่งอะไรเงี้ยต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง
จริงๆเตรียมแค่ชุดออกกำลังกายแล้วก็รองเท้าที่พอวิ่งได้ครับก็สามารถแบบว่าแค่แบบคือแค่นั้นเลยแล้วเราก็มาร่วมวิ่งด้วยกัน ก็จริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้นเลยแต่ว่ามันก็ยากในช่วงตัดสินใจแวบแรกแหละแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยลองหรือว่าอะไรเงี้ยมาร่วมวิ่งในงานนี้ได้นะครับหรือว่าเราไปวิ่งกันที่สวนแล้วก็ไปเจอกันก็ได้แล้วก็ผมว่าพอจุดสตาร์ทเล็กๆแบบนี้แหละครับที่มันก็จะเกิด ความยิ่งใหญ่ขึ้นได้ถ้าเกิดว่าเราเริ่มก้าวออกไป
อย่างตอนที่พี่เจมส์เริ่มวิ่งครั้งแรกค่ะอะไรเป็นจุดเริ่มต้นคะที่ทำให้เริ่มวิ่ง
เริ่มวิ่งครั้งแรกของผมจริงๆไปวิ่งงานเหมือนกัน หมายถึงว่าคือ ในงานนี่แหละครับเราก็ไปร่วมงานแล้วก็ได้มีโอกาสไปวิ่งในครั้งแรกแต่ว่าพอวิ่งในครั้งนั้นน่ะมันก็เปลี่ยนโลกประมาณหนึ่งครับแล้วก็ทำให้แบบว่า คือชอบไปเลยเพราะว่าในระหว่างวิ่งอ่ะมันเจอหลายอย่างมากเจอแบบ ความชอบความไม่ชอบทะเลาะกับตัวเองนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันเป็นเสน่ห์มากๆแล้วพอเราทำได้ประมาณหนึ่งแล้วเราก็อยากทำได้ให้มันแบบดีขึ้นกว่านั้นไปอีกอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นการ challenge แล้วก็เป็นความสนุกที่จะทำให้แบบชีวิตมันก็มีสีสันขึ้นแล้วก็ผมว่ามันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะสามารถแบบว่า สละตะแล้วก็แบบหลีกเลี่ยงความเครียดได้ประมาณหนึ่งเลยในการทำงาน
แล้วจากวันนี้คือวิ่งมา10 ปีแล้วการเปลี่ยนแปลงทางสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ วิ่งมายาวนานครับแต่ถามว่าไปไกลไหมก็ <laughs> ไม่แน่ใจแต่ว่าสิ่งที่ไปไกลแน่ๆเลยคือผมว่าสุขภาพแหละคือมันทำให้เราแบบว่า เรียกว่ายังคงทำงานได้ประสิทธิภาพที่แบบยังดีอยู่ ยังใช้งานได้แบบปกติแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือผมว่าทางจิตใจแหละมันก็ทำให้เราแบบ ค่อนข้างเติบโตแบบเยอะมากพอสมควร
แต่เราก็วิ่งไปถึงวิ่งมาราธอน
ใช่ใช่ครับก็วิ่งไปถึงมาราธอนครับ ครับ
ค่ะวันจริงวันที่14ธันวาพี่เจมส์จิไปร่วมด้วยไหมคะ
อ๋อ วันจริงก็วันที่ 14 ธันวาคมนี้นะครับผมก็จริงๆผมก็ไปร่วมวิ่งด้วยครับก็อยากให้ทุกคนไปผมไป 10 โลครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากแบบสตาร์ทพร้อมกันแล้ววิ่งไปด้วยกันก็ลองสมัคร 10 โลก็ได้แต่ว่ามันมีตั้งแต่ 2.5 นะครับเผื่อใครไม่ไหวอันนี้เราบอกตะไว้ก่อนก็สามารถไปร่วมวิ่งกันได้ในวันนั้นครับ
ฝากเชิญชวนทิ้งท้ายหน่อยค่ะ
เชิญชวน
ครับผม
กิจกรรมนี้ค่ะ
ก็ฝากเชิญชวนทิ้งท้ายนะครับสำหรับ parkrun 2025 นะครับจริงๆก็มีตั้งแต่แบบว่าวิ่งในวันที่ 14 ธันวาคมที่บอกไปนะครับแล้วก็มีแบบ virtual run ด้วยนะครับก็เก็บระยะครบ 300,000 กิโลเมตรนะครับหมายถึงว่าเราทุกๆคนเนี่ยช่วยๆกันนะครับแล้วก็จะได้ร่วมบริจาค 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็หรือว่าใครที่ไม่สะดวกเลยเนี่ยก็สามารถร่วมบริจาคได้นะครับเป็นร่วมบริจาคแบบปกติเลยที่จะช่วยกันส่งต่อให้กับน้องๆครับ